สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแหม่มแมนดี้นะคะ โอ้ยบอกเลยว่าคลิปนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นคลิปแรกนะคะที่มานั่งพูดแบบนี้ในช่องของตัวเองนะคะทำช่องมาเนี่ยน่าจะแบบหลายเดือนแล้วอะแล้วก็ไม่ต่อเนื่องค่ะ แล้วตอนนี้นะคะได้พลังกลับมาละ แล้วก็อยากจะตั้งใจทำช่องนี้นะคะ เพราะว่าแหม่มอะคิดว่า คือแหม่มก็มานั่งคิดนะคะว่าเราจะทำช่องเพื่ออะไร นะคะ ตอนนี้บอกกับตัวเองว่าก้าวแรกๆของการจะเป็นยูทูบเบอร์หรือทำช่อง YouTube เนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะ แต่มันก็ไม่ได้ยาก วันนี้แหม่มเลยใช้มือถือในการอัดแล้วไม่ต้องมีไมค์เพื่ออะไร เพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยลงมือทำง่ายๆแบบไม่ต้องคิดเยอะนะคะ คลิปแรกเนี่ยก็เลยอยากจะมาแนะนำตัวกับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยรู้จักแหม่มมาก่อนว่า เอ๊ะ แหม่มเนี่ยเป็นใครนะคะ ช่องเนี้ยแหม่มแหม่มใช้ชื่อช่องเอ่อจั่วหัวว่าสร้างชีวิตใหม่ในวัย สี่สิบ อัพเนาะ เออแบบอยากจะรวมสาระและความบันเทิงต่างๆเลยนะคะ แน่นอนว่า แหม่มแหม่มเน้นนะที่ผู้หญิงวัย สี่สิบ อัพ เพราะแบบตัวแหม่มเองเนี่ยก็ สี่สิบแปด แล้วนะคะ แต่ผู้หญิงในวัยอื่นๆ รวมถึงคุณผู้ชายก็มาเสพได้ค่ะ เพราะว่ามันจะมีทั้งเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ บทเรียนในการใช้ชีวิต อ่า mindset ในการใช้ชีวิต mindset ในการทำธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์ แบบจะเน้นเรื่องของการทำออนไลน์ในสายความรู้ การเป็นครูเป็นโค้ชนะคะ และรวมไปถึงสาระอื่นๆ เช่นเรื่องของการแต่งตัว เรื่องของการปรับลุค เรื่องของการดูแลตัวเองในวัย สี่สิบ กว่าไปแล้วจะ ห้าสิบ เนี่ยทำยังไงบ้าง รวมไปถึงชีวิตและไลฟ์สไตล์ง่ายๆเรียบๆของแหม่มนะคะ แหม่มอยู่ที่เชียงใหม่นะ แหม่มไม่มีลูก แล้วก็แหม่มมีหมาห้าตัวนะคะ คู่ชีวิตของแหม่มเนี่ย เรามีวัยที่ห่างกันแบบ ยี่สิบ กว่าปีเลย อ่า แหม่มก็อยากจะมาแบ่งปันตรงนี้ว่าเราอยู่ด้วยกันแบบไหน ใช้อะไรเป็น เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเราสองคนกว่า สิบสาม ปีแล้ว ปีนี้ก็ สิบสี่ ปีเต็มค่ะ จะครบรอบการอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วแหม่มก็หวังว่าช่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างสนุกขึ้น สวยมากขึ้น รวยมากขึ้นนะคะ ใครที่แวะมาทักทายแล้วยังไม่เคยรู้จักกันเลยนะคะ แหม่มขอแนะนำตัวประมาณนี้แหละนะคะ แหม่มเนี่ยเป็นคนที่เรียบง่ายมากละจริงๆนะ เป็นคนเรียบง่ายแต่ไม่หลุดรายละเอียดนะคะ เป็นคนชอบเรื่องของการแต่งตัว ชอบการเรียนรู้ ชอบเรื่องของการทำกับข้าว ทำอาหารนะคะ ชอบมากๆ ชอบร้องเพลงนะคะ และความสนใจของแหม่มนะตอนนี้สำหรับการหาเงินออนไลน์นะคะ ในสายความรู้นะ นั่นก็คือการออกมา เป็นพี่เลี้ยงสำหรับใครที่ยังพูดหน้ากล้องไม่ได้ ใครที่ยังทำคลิปวิดีโอไม่ได้ ตรงนี้แหละค่ะแหม่มเริ่มผันตัวเองนะคะ ฝึกฝนตัวเองนะมาประมาณ สอง ปีกว่าละนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมละที่จะออกมาเป็นโค้ชเป็น mentor ให้กับคุณคุณนะคะ ถ้าคุณสนใจก็ติดตามกันใน อี พี แต่ต่อไป แล้วก็ในช่องนี้นะคะ อย่างที่บอกเนาะมันจะมีเรื่องของไลฟ์สไตล์ มีเรื่องของ motivation นะคะ มีเรื่องของเอ่อการ มี mindset ของการเป็นผู้ประกอบการการทำธุรกิจออนไลน์นะคะแหม่มก็จะแยกแยกเป็น playlist ไว้ และที่สำคัญนะคะ แหม่มมี วางแผนไว้ว่าทำพอดแคสต์ด้วยนะ คุณสามารถที่จะติดตามฟังพอดแคสต์ของแหม่มได้ทุกๆวันนะคะ ส่วนเรื่องของคลิปเนี่ย ตอนนี้ปักหมุดไว้ที่เราจะเจอกันที่ทุกวันอังคารนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีเนาะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ ฝากช่องแหม่มแมนดี้ไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรที่แหม่มสามารถปรับปรุงได้ และมันเป็นประโยชน์กับคุณคุณ คุณอยากให้แหม่มช่วยเหลือตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ